ได้ยินเสียงผมก็โอเคแล้วสตันผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วกับการที่อยู่บนต้นไม้ขนาดนี้แล้วมีดพกผมเนี้ยสั้นประมาณแค่ฝ่ามือนะ ซึ่งไม่สามารถที่จะทำอะไรสัตว์ใหญ่ได้หรือว่าที่จะป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมรู้สึกว่ามันมีภัยอันตรายมากขึ้นและมันไม่ธรรมดาแล้วผมตัดสินใจลงไปหยิบขวานด้านล่างนะเพราะผมลืมสัมภาระไว้ด้านล่างหยิบขวานด้านล่างปุ๊บผมก็บันทึกวิดีโอด้วยเพื่อที่จะเป็นหลักฐานนะจังหวะนั้นนะครับผมหยิบขวานมาได้นะกำลังจะเอากล้องขึ้นไป สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าวันนี้ผมไม่ได้มาเดินป่าแต่ผมมาทำตามคำร้องขอของพี่ๆเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านหลังจากที่ผมไปเดินป่าคลิปตอนที่ เก้าสิบเก้า นะฮะเกิดเรื่องราวต่างๆมากมายสำหรับท่านใดที่ยังไม่ดูย้อนกลับไปดูได้ในช่องผมคลิปเดินป่าตอนที่ เก้าสิบเก้า ส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามารับชมนะฝากกดไลค์คลิปกดแชร์คลิปกดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งต่อไป ย้อนไปถึงนะครับคลิปตอนที่ เก้าสิบเก้า เนาะผมเดินทางเข้าไปในป่าผมศึกษาเส้นทางแบบคร่าวๆจากชาวบ้านนะครับที่ผมไปฝากรถ และเขาก็ให้เส้นทางคร่าวๆมาว่าเดินไปตรงนี้นะประมาณนี้จะเจอลำธารนะครับค่อนข้างเปลี่ยวพอสมควร สิ่งที่ผมไม่คาดคิดนะครับนั่นคือผืนป่าที่แห้งแล้งแล้วก็สลับสีเขียวนิดๆหน่อยๆมันทำให้ผมเนี่ยสับสนเล็กน้อยนะครับยอมรับเลยพูดถึงการเดินป่าเนี่ยสำหรับตัวผมนะผมยอมรับว่ามีหลงบ้างมีถูกบ้างนะครับเขาเรียกว่าผิดเป็นครูนะเดี๋ยวขออนุญาตเอากาน้ำร้อนลงมาก่อนนะครับผมต้มน้ำเพื่อที่จะดื่มชานะ อ่าเดือดพอดีเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ใส่ชาไปหน่อย เพื่อที่จะได้ดื่มนะครับอากาศก็เย็นนะถึงจะเป็นฤดูร้อนแต่กลางคืนก็โซนนี้นะครับมันค่อนข้างมีต้นไม้เยอะกลับมาเรื่องของเราต่อเนาะคลิปตอนที่ เก้าสิบเก้า เนี่ยป่าไม้เนี่ยมันเหมือนกันเนาะผมมองลงไปแล้วเนี่ยมันก็มีแต่ใบไม้แห้งต่างๆนานาจนผมเนี่ยเดินไปถึงลำห้วยหรือว่าลำธารเนี่ยได้สำเร็จนะครับแล้วก็เลือกพื้นที่ในการขัดห้างอย่างที่พี่ๆทุกท่านเนี่ยที่เคยรับชมกันเห็นเนาะต้นไม้ค่อนข้างที่สูงเป็นสามเหลี่ยมนะครับขึ้นไป ถามว่าทำเลสวยไหมสวยมากนะครับในพื้นที่การขัดห้างผมก็รีบไปสำรวจแล้วก็รีบไปตัดไม้ไผ่ตอนไปตัดไม้ไผ่นะครับผมก็ยกมือไหว้นะขอขมาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลผมตัดไม้ทุกครั้งเนี่ยผมจะขออนุญาตนะครับแล้วก็การปีนต้นไม้ด้วยผมก็ขออนุญาตแล้วก็ตัดมาจำนวนหนึ่งลำผมใช้เพียงหนึ่งลำนะครับในการขัดห้างเพื่อที่จะขัดห้างนะแต่ว่าเวลาผมนำไม้ขึ้นไปเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเกิดผึ้งนะครับผึ้งมารุมมาตอมเหงื่อผมก็มีทางด้านความเชื่อและก็ทางด้านวิทยาศาสตร์นะทางด้านความเชื่อเนี่ยก็อาจจะเป็นสิ่งบอกเหตุที่ทำให้ผมเนี่ย ควรที่จะออกจากจุดจุดนั้นไปนะไม่ควรที่จะอยู่ในจุดจุดนั้นนะทางวิทยาศาสตร์นี่อีกอย่างนึงนะครับผึ้งเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่กินน้ำหวานแล้วอย่างเนี่ยก็ต้องการความเค็มนะต้องการเกลือเหมือนกันที่จะบำรุงร่างกายถ้าจำไม่ผิดเนี่ยผึ้งจะมีสองกระเพาะนะครับในการย่อยนะก็เหมือนสัตว์ป่านะที่มากินดินโป่งนะครับกินน้ำโป่งกินน้ำเค็มอะไรอย่างนี้เพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้สารอาหารโปรตีนที่ครบถ้วนนะนี่คือประเด็นที่หนึ่งนะครับหลังจากที่ผึ้งมาตอมผมเนี่ยผมก็ตัดกล้องมาเลยบอกว่าพี่ๆทุกคนนะผมไม่ไหวแล้วตอนนี้เพราะไม่สามารถที่จะขัดห้างไปได้แล้วบางทีขัดขัดไปเนี่ยผึ้งมันมาตอมตัวตอมตานะครับถ้าเราเผลอไปโดนปุ๊บต่อยขึ้นมาเนี่ยผมอาจจะตกต้นไม้หรือว่าเกิดการบาดเจ็บต่างๆได้ที่ทำให้เกิดการสูญเสียมากกว่านี้ผมเลยตัดสินใจลงมาด้านล่างล้างตัวล้างอะไรต่างๆนะแล้วก็รีบเก็บของเวลานั้นเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยประมาณห้าโมงกว่านะครับห้าโมงเย็นนะเนาะผมก็คิดในใจว่าเอ๊ะจะทำยังไงแล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะ เดินออกจากป่าไปจังหวะที่เดินออกจากป่ามาก็เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะกำลังคำหาทางแล้วพอดีตะวันเนี่ยมันกำลังชิงพบความมืดเนี่ยถ้าพูดตรงๆมันกำลังมาปกคลุมผืนป่าและในอุดมคติหรือทัศนคติผมเนี่ยกลางคืนเนี่ยครับจะไม่ค่อยเดินป่านะพยายามจะไม่เดินเลยแต่มีเหตุจำเป็นนะผมคิดว่ากะจะออกไปทันอันนี้คือความประมาทส่วนหนึ่งผมยอมรับนะครับสุดท้ายผมแจ็คพอตนะเดินวนกลับมาที่เดิมอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าท่านใดคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้นะผมกลับมาที่เดิมเพราะว่าผมฟันไม้ไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าจุดนี้คือผมผ่านมาแล้วนะหนึ่งครั้งแล้วสุดท้ายผมกลับมาที่เดิมผมรู้สึกว่าโอเคแล้วไม่ดีแล้วเดินมาซ้ำรอยเดินกลับมาที่เดิมเนี่ยผมกำลังพูดว่าขนลุกนะพี่ๆทุกท่าน จังหวะพูดตอนนั้นนะครับเสียงจักจั่นเลไลนะที่ร้องกันขับขานแข่งกันในผืนป่าเนี่ยมันกลับเงียบปิดเลยนะซึ่งเงียบแบบพร้อมกันมากนี่ผมพูดตอนนี้ผมยังขนลุกเลยนะ คือมันเงียบพร้อมกันแล้วผมก็ตกใจเลยมีพี่ๆ เอฟ ซี นะครับคอมเมนต์แนะนำมาบอกมันคือรหัสของป่าแล้วก็ผมเนี่ยมีความรู้ดั้งเดิมนิดๆหน่อยๆนะครับก็พอรู้ว่าถ้าป่ามันเป็นลักษณะนี้เราควรที่จะทำยังไง จังหวะที่ผมกำลังคิดแล้วก็กำลังที่จะทำอะไรต่อไปนะครับกลิ่นสาบเนี่ยบางสิ่งเนี่ยก็ลอยตามลมมานะแล้วผมก็ได้กลิ่นนะครับผมก็สูดจมูกเอ๊ะมันใช่หรือเปล่าหรือว่าผมเนี่ยคิดไปเองสุดท้ายนะมันไม่ใช่นะกลิ่นมันไม่เหมือนกลิ่นของธรรมชาติทั่วไปสิ่งที่ผมทำได้ตอนนั้นนะครับก็คือต้องรีบก่อไฟนะคือทางเดียวที่คิดว่าผมจะปลอดภัยเพราะว่าไฟฉายเนี่ยผมก็มีแล้วก็ส่องหาอะไรนะมันไม่สามารถที่ช่วยได้นะครับสัตว์ไม่ได้กลัวไฟฉายนะครับสัตว์กลัวไฟกลัวเปลวเพลิงนะ ที่สัตว์กลัวเปลวไฟก็รู้ๆกันอยู่นะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะแพ้ในทางศัพท์ที่ผมพูดนะครับก็คือพระเพลิงนะเป็นศัพท์อย่างหนึ่งนะครับพระเพลิงเนี่ยสามารถที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้หายกลับไปได้บางความเชื่อนะเวลาเกิดเพศภัยในป่าหรือว่าคนหลงป่าเนี่ยพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยคอมเมนต์มาบอกว่าเขาเนี่ยจะใช้พระเพลิงนะครับล้างป่าเผาป่าไปเลยอันนี้เป็นความเชื่อแต่ละพื้นที่นะครับเพื่อให้สิ่งต่างๆในผืนป่าเนี่ยกระจัดแล้วก็หายออกไปนะพูดตรงๆก็คือเหมือนเปลี่ยนป่าใหม่แต่สิ่งที่ผมไม่เจอเนี่ยผมได้ก่อไฟหนึ่งกองนะครับเพื่อที่จะป้องกันพอจังหวะนั้นเนี่ยที่ผมก่อไฟได้เนี่ย ผมก็โอเคละเคลียร์พื้นที่ดูมองซ้ายมองขวาแต่กลิ่นเนี่ยยอมรับนะครับมันเริ่มจางลงไปผมก็พูดคุยและมีอยู่จังหวะหนึ่งนะครับไม่รู้ว่านาทีที่เท่าไหร่ประมาณที่สามสิบหรือเปล่านะสามสิบเจ็ดอะไรประมาณนี้นะครับลองไปย้อนดูขออภัยนะก็มีเสียงเหมือนตัวอะไรเนี่ย วิ่งแบบฟุบๆสี่ขาไปเนี่ย ผ่านไปในพงหญ้านะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมสตันแล้วก็ตกใจมากกำลังคุยอยู่กับพี่ๆนะ เสียงเนี่ยอยู่ทางขวามือของผมนะผมหันหน้าให้กล้องผมก็ตกใจแล้วก็มันคงจะไม่ work แล้วคิดในใจโอเคแล้วเรามีกองไฟนะก็น่าจะช่วยได้และอย่างหนึ่งแล้วก็มีมีดพกเนี่ยที่อยู่ติดเอวเนาะที่ผมติดตัวตลอดนะหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะเสียงก็เงียบไปปกติผมก็ก่อไฟแล้วก็ต้มน้ำต้มอะไรดื่มนะครับกิน จนเผลอหลับไปนะจังหวะเนี่ยที่เผลอหลับไปแล้วสุดท้ายเนี่ยครับผมมาได้ยินเสียงอะไรเหมือนกันเหมือนคล้ายๆที่แรกเลยเหมือนจะคลานเข้ามาใกล้ผมนะผมไม่ได้ตั้งกล้องไว้นะครับสุดท้ายเนี่ยผมสะดุ้งโหยงเลยแล้วก็รีบปีนขึ้นไปต้นไม้เลยพอปีนขึ้นไปต้นไม้ได้เนี่ยผมก็รีบบันทึกเรื่องราวเหตุการณ์นะเพื่อที่อย่างน้อยเนี่ยเป็นหลักฐานว่าโอเคแล้วสิ่งที่ผมได้เจอเนี่ยในห้วงเวลานี้นะมันเป็นลักษณะนี้เผื่อมีอะไรที่ผิดพลาดนะครับอย่างน้อยผมได้บันทึกเรื่องราวไว้และให้ทุกคนได้เห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรผมก็พูดพูดไปเนาะจังหวะที่เงียบเนี่ยครับมีเสียงพุ่งมาอีกนะเสียงเหมือนกิ่งไม้อะเหมือนแบบ คล้ายๆเหมือนอาจจะเป็นช้างหรือไม่แน่ใจนะครับช้างป่าก็ไม่แน่นะครับอันนี้ผมไม่กล้าตัดสินใจนะพี่ๆท่านใดคิดจะเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับได้ยินเสียงผมก็โอเคแล้วสตันผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้วกับการที่อยู่บนต้นไม้ขนาดนี้แล้วมีดพกผมเนี่ย สั้นประมาณแค่ฝ่ามือนะ ซึ่งไม่สามารถที่จะทำอะไรสัตว์ใหญ่ได้หรือว่าที่จะป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมรู้สึกว่ามันมีภัยอันตรายมากขึ้นและมันไม่ธรรมดาแล้วผมตัดสินใจลงไปหยิบขวานด้านล่างนะเพราะผมลืมสัมภาระไว้ด้านล่างหยิบขวานด้านล่างปุ๊บผมก็บันทึกวิดีโอด้วยเพื่อที่จะเป็นหลักฐานนะจังหวะนั้นนะครับผมหยิบขวานมาได้นะกำลังจะเอากล้องขึ้นไปด้านบน กล้องดับแบตหมดทุกอย่างเป็นศูนย์วิธีนั้นนะครับผมมองตรงว่าเหงามากเหมือนเหงาที่สุดเหมือนผมอยู่บนโลกนี้คนเดียว สิ่งที่ผมคิดได้นะครับก็คือพ่อกับแม่ผมว่าตรงเนาะผมระลึกไว้นะครับคิดถึงพ่อคิดถึงแม่แล้วก็คิดถึงคุณงามความดีที่เราเคยทำไว้แล้วก็มีสติฟังใช้หูฟังเลยว่าเฮ้ย มันจะมีเสียงหักกิ่งไม้เนี่ยเข้ามาใกล้เรากว่าเดิมไหมหรือว่าจะมีกลิ่นอะไรที่มันแทงจมูกที่มันชัดเจนมากขึ้นกว่านี้ไหมสุดท้ายนะครับโชคดีที่กลิ่นนะครับมันเริ่มจางลงไป จางลงไปจางลงไปนะครับสุดท้ายเนี่ยผมก็หลับบนต้นไม้เลยพูดตรงๆนะ ถ้าเกิดคืนนั้นเนี่ยมีช้างมาเนี่ยถามว่างวงเนี่ยมันเกี่ยวผมถึงไหมถึงนะครับเพราะว่าต้นไม้มันไม่ได้สูงมากแต่โชคดีนะที่ผมรอดกลับมาได้อันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมเจอในคืนนั้น อันนี้ พูดในความคิดเห็นส่วนตัวผมอยากให้พี่ๆใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างสูงเลยนะครับเรื่องราวต่อไปนี้นะที่ผมเจอหลังจากที่มันไม่มีเสียงอะไรแล้ว ผมก่อกองไฟไว้อย่างนี้นะครับ ผมก็จ้องกองไฟดูกองไฟนะไม้ก็อยู่อย่างเงี้ยผมก็กอด แล้วก็ดูกองไฟดูไปดูมานะครับ ผมเห็น อันนี้ไม่รู้ว่า ตาลายหรือว่าตาฝาดเลยหรือเปล่านะครับ หรือว่ากึ่งหลับกึ่งตื่นเนาะผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ผมเห็นเหมือนมีผู้ชายนะครับ ร่างใหญ่ๆนะ เป็นเหมือนผู้ชายชาวป่านะครับพูดตรงๆเลย เดินมานะครับเดินมาเดินมาเดินมา ไม่เห็นเงานะเดินมาเดินมาเดินมานะครับ แล้วก็มาหยุดที่กองไฟที่ผมก่อไว้ จังหวะเดินมาเนี่ยไม่มีเสียงนะครับ มาหยุดตรงที่ผมก่อไฟไว้ แล้วก็มองซ้าย มองขวาอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนจมูกเขาเนี่ย ต้องการแบบ สูดกลิ่นบางอย่างนะว่าดมว่า มีอะไรอยู่แถวเนี้ยนะตอนนั้นเนี่ยผมขนลุกมากนะผมแบบ แทบหยุดหายใจนะผมคิดในใจ ใครวะมา เดินกลางป่าดึกๆดื่นๆอย่างนี้ เขาก็แบบ สูดอย่างเงี้ย สูดดมสูดดมสุดท้ายก็นั่งนะนั่งที่กองไฟนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดื่มชาก่อนนะ หนาวเลยพูดถึงเรื่องนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะ ว่าเขานั่งยังไงนะครับ เนี่ย เขานั่งอย่างเงี้ยพี่พี เอฟ ซี ไม่รู้ว่าท่านใดเห็นหรือเปล่านะกล้องมันหลุดเฟรมหรือเปล่า นี่นะ เนี่ยเขานั่งอย่างเงี้ย แล้วก็มองซ้ายมองขวาอย่างเงี้ยอยู่พักนึงครับ จังหวะนั้นเนี่ย รู้ไหมสิ่งที่ผมไม่คาดคิดเนี่ยอยู่ๆร่างร่างนั้นนะ มองขึ้นมาบนต้นไม้อะ แล้วเหมือนเขาเห็นผมอะ แล้วเขาก็ชี้หน้าผมอะอย่างเงี้ยผมก็สะดุ้งอะเฮ้ย แล้วสุดท้ายผม ก็ไม่เห็นอะไรแล้ว อันนี้คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะผมอยากให้ ทุกท่านเนี่ยใช้วิจารณญาณ ในการรับชมนะ นี่นะผมอาจจะฝันหรือว่าคิดไปเองก็ได้นะผมขอให้ผมคิดไปเองแล้วก็ฝันแล้วกันครับถ้าเป็นเรื่องที่คิดแล้วฝันเนี่ยก็จะจบแค่นั้นผมก็จะสบายใจด้วยแล้วการเดินป่าในครั้งต่อไปเนี่ยผมก็จะได้เอาทักษะประสบการณ์ที่เจอเนี่ยมาพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะครับตอนนี้ไฟก็ มอดพอดีแล้ว น่าจะเป็นสัญญาณว่า เรื่องราวคลิปตอนที่เก้าสิบเก้าหลังจากที่ปิดกล้องไปเนี่ยเหตุการณ์เนี่ยก็จบลงอย่างที่ผมเล่าไปนะ ถามว่าผมออกไปได้อย่างไรนะครับสว่างมากเกือบ แปดโมงเช้าน่าจะแปดโมงเช้าเก้าโมงครับผมก็เดินนะเดิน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 ไปเลยตรงไปเลย สุดท้ายออกไปเจอนะครับออกไปเจอแล้วก็ ไม่ได้เล่าเรื่องราวพวกนี้ให้กับชาวบ้านที่เขา รับฝากรถผมไว้นะก็เล่าว่าไม่ได้เกิดอะไรขึ้นเพราะผมกลัวว่าเขาจะเป็นห่วงผมแล้วก็อาจจะเกิดบางสิ่งบางอย่างเนาะเดี๋ยวเขาอาจจะไม่กล้าเข้ามาในผืนป่ากันเพราะว่าเรื่องที่ผมเจอเนี่ยเป็นเรื่องที่ ผมเจอมากับตัวเนาะสมมุติว่าถ้าเกิดเล่าไปมีทั้งด้านที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับผมก็ ขอเงียบแล้วก็กลับมาแชร์ให้พี่ๆที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามรับชมช่องผมนะช่วยแสดงความคิดเห็นกันเนาะคลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการสนับสนุนถ้าใครชื่นชอบในตัวผมชอบผลงานการเดินป่าของผมคนเดียว solo camping แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์คลิปกดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนนะฮะกดติดตามแฟนเพจการกดติดตามต่างๆกดไลค์นะครับแล้วก็คอมเมนต์เนี่ยผมเนี่ยรู้สึกว่าดีใจแล้วมีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆนะอยากจะขอบพระคุณพี่ๆอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ไว้วางใจกด Subscribe ช่องเดินป่าคนเดียวแบบนี้นะฮะ เจอกันใหม่ทุกวันศุกร์นะเวลาหนึ่งทุ่มตรงกับผม JPC วันหนึ่งผมเดินเข้าป่าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ